ระบบ Electronic Secondary Park Brake หรือเราเรียกสั้นๆนะครับว่าระบบ ESPB นะครับซึ่งเป็นระบบเบรกนะฮะที่เพิ่มเติมขึ้นมาจากระบบเบรกเดิมของตัวรถนะครับซึ่งถือว่าตัวออปชันนี้นะครับผมมีความสำคัญกับความปลอดภัยเพิ่มขึ้นมากๆครับกับรถที่มีการปรับแต่งเพิ่มเติมน้ำหนัก และรถที่ผู้ใช้งานต้องการสมรรถนะการเบรกหรือการจอดในทางลาดชันให้มีความมั่นใจ โดยไม่ต้องกังวลว่าเบรกมือเดิมๆติดรถของเราเนี่ยจะเอาอยู่ไหมมีความปลอดภัยมากพอหรือเปล่า วันนี้ Ironman 4x4 มีออปชันตรงนี้มาแก้โจทย์ความกังวลของคุณแล้วครับ โดยระบบ ESPB นี้จะทำงานควบคู่กับระบบเบรกก้ามปูเดิม ที่จะมีการเปลี่ยนจากระบบดรัมเบรกหลังเปลี่ยนเป็นดิสเบรกและจะมีตัวคาลิปเปอร์อีกชุดมาจับโรเตอร์ให้เท่ากับว่าเรามีชุดเบรกที่เป็นระบบ Dual Brake นั่นเองครับสำหรับท่านที่กำลังมองหาระบบเบรกอัปเกรดที่จะมาเพิ่มความปลอดภัยในรถของคุณ ไม่ว่ารถของคุณจะมีการใช้งานแบบไหน ยิ่งเฉพาะรถที่มีน้ำหนักมากกว่าปกติ อย่างรถมอเตอร์โฮมรถทัวริงออฟโรดที่มีสัมภาระเยอะ หรือรถใช้งานในชีวิตประจำวันปกติ ก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติม เพื่อความมั่นใจในการใช้งานรถของคุณได้แล้วครับ โดยโมเดลรุ่นรถที่รองรับระบบเบรก Rear Drum to Disc Conversion และระบบ ESPB ตอนนี้จะมี Toyota Hilux Revo Suzuki Jimny ปี 2018 บวก และ Toyota Land Cruiser 70 Series มีสินค้าพร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้ววันนี้ อยากให้คุณได้ลองสัมผัสประสบการณ์ของความมั่นใจที่หาที่ไหนไม่ได้